คารวะท่านอาจารย์
คารวะท่านอาจารย์
ท่านคงจะเป็นอาชญาชิตรากุปผู้ที่เราเดินทางมาไกลแสนไกลเพื่อมาพบท่าน
อ๋อใช่ถูกต้องแล้วล่ะข้าคือชิตรากุปท่าทางท่านร้อนรนเหมือนอยากจะพบข้าเหลือเกิน
เราสองพ่อลูกโชคดีจริงๆที่มีโอกาสได้พบท่านโดยตรงพวกเราได้ยินชื่อเสียงของท่านมานานแล้ววันนี้ข้าโชคดีที่ได้มาพบท่านนักปราชญ์ผู้รู้แจ้งจริงๆ
ข้าเองก็ไม่ได้เก่งไปกว่าผู้อุทิศตนแด่เทพแห่งความรู้ว่าแต่ว่าพวกท่านเป็นใครกันและมาหาข้าด้วยเหตุอันใด
เรามาจากแคว้นอมรวาตีที่อยู่ไกลโพ้นข้าอยากจะพาสุเมธลูกชายข้ามาบวชเรียนอยู่ที่สำนักของท่านท่านจะได้สั่งสอนอบรมจิตใจคำพูดและกิริยาของเขา
สุเมธนามนี้หมายถึงผู้มีพรสวรรค์ ไง เจ้าจะไม่เศร้าโศกคิดถึงพ่อแม่หรอกหรือ เจ้าต้องร่ำเรียนอยู่ที่นี่อีกนานกว่าจะได้พบหน้าพ่อแม่
ข้ามาที่นี่เพื่อแสวงหาความรู้ไม่ได้มาด้วยความรักต่อบิดามารดาข้ามาที่นี่เพื่อขอพรจากท่าน
ข้าดีใจที่ได้ยินเจ้าพูดเช่นนี้เอาล่ะ เจ้าควรจะไปพักผ่อนได้แล้ว ข้าจะทำพิธีรับเขาเข้าสำนักพรุ่งนี้เช้า ก่อนจะเริ่มการเล่าเรียน เจ้าจะต้องสวดบทสวดภาวนาต่อเทพกาเนชาเสียก่อนนะ
शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजम् प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। वक्रतुण्डं महाकायम् कोटिसूर्यसमप्रभा।
ในสำนักของเรา ได้มีการถ่ายทอดสมบัติอันยิ่งใหญ่ในโลกเรียกว่า คัมภีร์เวทคัมภีร์อุปนิษัทและปรัชญาทั้ง16สาขาและมรดกที่เราได้สืบทอดมา
ท่านอาจารย์ข้าอยากจะศึกษาทั้งหมดเลย
แค่คัมภีร์เวทเพียงอย่างเดียว ชั่วชีวิตนี้ก็ไม่อาจศึกษาได้ถ่องแท้ หากจะตั้งใจแน่วแน่และจิตใจไม่หวั่นไหวหากจะมุ่งมั่นจะอุทิศตนด้วยสัตย์จริงแล้วก็เจ้าจะได้รับความรู้ที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่มีขีดจำกัดเลย พวกเจ้าจงฟังที่ข้าพูดแล้วจากนั้นก็ท่องตามข้า
आत्ममयमे वेदम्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 
अन्यश्च सर्ववाक्।
अन्यश्च सर्ववाक्।
सर्वधर्मान् परित्यज्य
सर्वधर्मान् परित्यज्य
भगवान् शरणं व्रज।
भगवान् शरणं व्रज।
सर्वधर्मान् परित्यज्य
सर्वधर्मान् परित्यज्य
भगवान् प्रेमरूपेण
भगवान् प्रेमरूपेण।
प्रेमः सत्यरूपः
प्रेमः सत्यरूपः।
सत्यः शान्तिरूपेण
सत्यः शान्तिरूपेण।
शान्तिर्भागवताः
शान्तिर्भागवताः।
भगवान् प्रेमरूपेण
भगवान् प्रेमरूपेण।
प्रेमः सते च यमुने चैव
गङ्गे च यमुने चैव
गोदावरी सरस्वती
गोदावरी सरस्वती
नर्मदे सिन्धु कावेरी
नर्मदे सिन्धु कावेरी
जलेऽस्मिन् सन्निधिं कुरु।
जलेऽस्मिन् सन्निधिं कुरु।
गंगे च यमुने चैव
गङ्गे च यमुने चैव
गोदावरी सरस्वती
गोदावरी सरस्वती
नर्मदे सिन्धु कावेरी।
नर्मदे सिन्धु कावेरी।
เจ้าเรียนคัมภีร์อุปนิษัทจนครบถ้วน บริบูรณ์แล้ว สุเมธทีนี้เจ้าต้องอ่านคัมภีร์ปุราณะและรามเกียรติ์ เจ้าต้องพยายามนึกภาพของพระรามให้ออก และนึกถึงบุคลิกลักษณะของพระราม เจ้าคิดว่าพระรามมีลักษณะเป็นอย่างไรหรือ
ध्यायेत् आजानुबाहुं धृतशरद्धनुष्यं बद्धपद्मासनस्थम् पीतवासोऽवसानं नवकमलदलस्फर्तिनेत्रम् प्रसन्नं वामाङ्करूढसीतामुखा कमलामिलालोचनम्।
สุเมธ เจ้าช่วยบอกถึง5พลังของพระเจ้าให้ฟังหน่อยสิ
พระเจ้าทรงมีพลังที่ไร้ขีดจำกัด ซึ่งหาใดเปรียบมิได้ ความตั้งใจของพระองค์นั้นซื่อตรงและขึ้นอยู่กับพลังทั้งห้า พลังเหล่านี้คือธรรมชาติ ความสุขสำราญ ความตั้งใจมั่น ความรู้ หลักเหตุผล
และอะไรคือพื้นฐานของธรรมะล่ะ
มีอยู่สองอย่าง การอยู่อย่างโดดเดี่ยว และการอยู่รวมกัน
แล้วตัวเจ้าชอบแบบไหนล่ะ
การอยู่รวมกัน
สังขยาคืออะไร
ศาสตร์แห่งการบอกเล่าทฤษฎีแห่งสรรพสัตว์และการวิเคราะห์ สังคายามีความหมายเดียวกับการศึกษาเล่าเรียน และการวิเคราะห์ให้รู้ซึ้งถึงแหล่งกำเนิด
อะไรคือต้นกำเนิดแห่งเสียง
ต้นกำเนิดแห่งบทความในคัมภีร์และคำพูด
วาชาเนยีชรุติคืออะไร
तमेतं वेदानुवचनेन ब्राह्मणा विविधि शान्तियज्ञेन दानेन तपसा न क्षीणा।
อะไรคือภาพมายา
สิ่งล่อลวงตาเช่นโลกและเมืองหลวงที่ใครๆเห็นกัน
เหล่าอาจารย์ และผู้ร่วมฟังทุกคนการสอบเสร็จสิ้นลงแล้ว ข้าขอถามความยินยอมจากพวกท่านว่าสุเมธควรได้รับการยกย่องให้เป็นศิษย์เอกของข้าหรือไม่
สมควรแล้ว
สมควรแล้ว
มีคุณสมบัติสมควรแล้ว
ข้ามีความยินดีที่จะประกาศว่าจากนี้ไปสิทธิพิเศษนี้จะเป็นของเจ้าสุเมธ เจ้าจงเดินทางสำรวจโลกเพื่อเผยแผ่คัมภีร์ถ่ายทอดความรู้ให้ศิษย์มากมายด้วยความรู้ที่เจ้ามี เจ้าจงเป็นเครื่องมืออันทรงคุณค่าแห่งพระผู้เป็นเจ้า เจ้าจงรับใช้พระองค์อย่างสุดหัวใจ ในฐานะอาจารย์ของเจ้านี้ ข้าจะขออวยพรให้เจ้า ในฐานะตัวแทน ของผู้ที่มาเป็นสักขีพยานข้าขออวยพรให้ความสัตย์จริงความสงบความขยันหมั่นเพียรและความสุขุมเยือกเย็น จงมีแด่เจ้าระหว่างทางที่เจ้าเดินทางกลับดินแดนบ้านเกิด
ข้าขอโค้งคำนับ แทบเท้าท่านอาจารย์
เกียรติยศจงมาสู่เจ้า
ข้าจะเจริญรอยตามวิถีแห่งสำนักกูรู ข้าจะเดินตามรอยเท้าท่าน ข้าจะขอครองตัวเป็นเพศพรหมจรรย์จากนี้ไปข้าจะขออุทิศตนเพื่อมวลมนุษย์ทุกผู้ทุกคน ข้าจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน
ท่านพราหมณ์
ใครกัน
ข้าเอาจดหมายมาส่ง
พระผู้เป็นเจ้า เป็นผู้กุมความลี้ลับบนโลก ทำไมท่านถึงได้โหดร้ายปานนี้สุเมธ สักครู่ก่อน ข้าเพิ่งอวยพรให้เจ้าแต่บัดนี้ ข้าจำต้องแสดงความเสียใจ เจ้าเป็นกำพร้าเสียแล้ว
ทำไมเกิดอะไรขึ้นล่ะ
พ่อแม่เจ้าไม่อยู่เสียแล้วล่ะ
ฮะ
พ่อจะล้มป่วยมานาน ในที่สุดก็ต้องเสียชีวิต แม่ของเจ้ามิอาจทนต่อการสูญเสีย นางก็เลยเลือก ที่จะฆ่าตัวตายดีกว่าต้องทนอยู่เป็นม่าย นางเขียนปรารถนาสุดท้ายเอาไว้ในนี้แล้ว นางอยากให้เจ้ากลับบ้านโดยเร็วที่สุด เพื่อทำหน้าที่ของบุตรชายคนเดียว
แน่นอน ข้าจะต้องกลับบ้าน
ข้าเอง ก็อยากร่วมเดินทางไปกับเจ้าด้วย ในช่วงที่ทุกโศกเช่นนี้ แต่ด้วยหน้าที่ต้องดูแลสำนัก น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถร่วมเดินทางเป็นเพื่อนเจ้าได้ สุเมธเจะกลับไปเถอะ
ไม่เป็นไรท่านอาจารย์ ความรู้ที่ข้าได้รับจากท่าน จะเป็นเครื่องนำทางให้แก่ข้าเดินทางสู่บ้านเกิด อย่างปลอดภัยที่สุด
वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि। तथा शरीरा।
ทุกท่าน พวกท่านไม่ต้องเกรงใจข้า นี่ไม่ใช่การบริจาคทาน และตัวข้าก็ไม่ใช่ผู้บริจาค พ่อข้ามีวัวเป็นพันตัว แต่ท่านไม่อาจดูแลพวกมันได้อีกต่อไปแล้ว และข้าเองก็ไม่ต้องการมันเช่นกัน เช่นเดียวกับที่ข้าไม่ต้องการความร่ำรวย บ้านหลังนี้ ให้เหล่านักเดินทางมาใช้พักแรมดีกว่า อีกทั้งเครื่องประดับเครื่องทองและเครื่องเงิน ข้าขอยกให้เหล่าสุภาพสตรี มันไม่มีประโยชน์อันใดต่อข้า ข้าตัดขาดจากทางโลกแล้ว สิ่งที่ข้าต้องการคือบรรลุโสดาบัน ความต้องการในวัตถุจึงจำต้องมีแต่น้อย ข้าต้องมีชีวิตอย่างเรียบง่ายเพื่ออุทิศตนต่อมวลมนุษย์
ท่านได้ช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนัก
ท่านอย่าเยินยอข้าเลย คำชมทำให้คนมึนเมา และทำให้คนหลงตัวเอง
ท่านอบอ้อมอารียิ่งนัก
ข้าไม่ต้องการเลยสักชิ้น
แล้วจากนี้ไปท่านจะอยู่ยังไงกันล่ะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงความเป็นอยู่ของข้าหรอก แล้วแต่พระเจ้าจะทรงลิขิต พระองค์เป็นผู้ที่มีเมตตา
จากนี้แล้วท่านจะไปไหนต่อเนี่ย
ข้าจะไปทุกที่ที่เท้าข้าพาไป ข้าจะเดินทางไปเรื่อยๆ ผู้ที่มองหาสันติ ย่อมจะต้องได้เจอสันติในที่สุด
ทำไมท่านถึงตัดความปรารถนาได้ทั้งที่อายุก็ยังน้อยนิด
ข้าอายุยังน้อยก็จริง แต่ใจข้าเป็นผู้ใหญ่
ขอโทษค่ะท่าน
เลิกพูดเถอะ ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอันใดต่อไปอีก การพูดคุยไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นมา โปรดจงปล่อยให้ข้าไปเถอะ แล้วอวยพรให้ข้าตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม มาสิ มารับของไป รับไปสิ
ขอให้ท่านประสบแต่ความสุข
จงรับวัวเหล่านี้ไปด้วย
แด่ผู้มีพระคุณแด่